ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งการตื่นรู้ ช่องที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาตัวเองในระดับจิตวิญญาณไปด้วยกัน วันนี้เรามาดูกันว่า สภาวะเหนือเหตุผลที่มาพร้อมคุณตั้งแต่เกิด มันหายไปไหน และคุณจะนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตได้ยังไง เราเริ่มกันเลย คุณเคยรับรู้บางอย่างทันที โดยไม่ต้องคิดไหม รู้ว่าใช่ รู้ว่าไม่ใช่ ทั้งที่ยังอธิบายไม่ได้ นั่นไม่ใช่ความเชื่อ และไม่ใช่การเดา แต่มันคือสภาวะที่การรับรู้นำหน้าเหตุผล วันนี้เราจะพาคุณกลับไปสัมผัสสภาวะนั้นอีกครั้ง สภาวะเหนือเหตุผล ไม่ใช่การปฏิเสธเหตุผล แต่คือการรับรู้ที่ลึกกว่าเหตุผล เหตุผลเป็นเครื่องมือ เหตุผลมาหลังการรับรู้เสมอ มนุษย์จำนวนมากถูกสอนให้เชื่อว่า การเข้าใจคือต้องคิดก่อน การตัดสินใจที่ดีคือมีเหตุผลรองรับ สิ่งนี้ไม่ผิด แต่ไม่ครบ เพราะในระดับลึกที่สุด ชีวิตไม่ได้เริ่มจากการคิด ชีวิตเริ่มจากการรับรู้ เหตุผลจึงไม่ใช่ต้นทาง เหตุผลคือเครื่องมือแปลที่ทำงานหลังการรับรู้เสมอ ทางด้านความคิดที่เรามักได้ยินบ่อยว่า mind หรือ cognition สมองของมนุษย์ไม่ได้ทำหน้าที่รับรู้โลกโดยตรง สมองทำหน้าที่ประมวลผล สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ร่างกายรับสัญญาณ เสียง แสง ความสั่น อารมณ์ ระบบประสาทรับรู้ก่อน สมองจึงค่อยตีความ นั่นแปลว่า การรับรู้เกิดก่อน การคิดเกิดทีหลัง เหตุผลจึงเป็นเพียงภาษาที่สมองใช้เล่าเรื่องสิ่งที่ถูกรับรู้ไปแล้ว
เหตุผลจึงเป็นเพียงภาษาที่สมองใช้เล่าเรื่องสิ่งที่ถูกรับรู้ไปแล้ว เมื่อคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย สมองจะเริ่มสร้างเหตุผลมารองรับ เช่น เขาไม่น่าไว้วางใจ สถานการณ์นี้มีความเสี่ยง ฉันควรถอยออกมา แต่สัญญาณความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นในร่างกายก่อนที่สมองจะคิดคำเหล่านั้น สมองเก่งมากจนบางครั้งมันแย่งเวทีจากการรับรู้ มันทำให้เราหลงคิดว่า ฉันคิดได้ดี ฉันจึงรู้ ทั้งที่จริงคือ ฉันรู้ก่อน ฉันจึงคิดได้ ทางด้านความรู้สึก emotion หรือ body wisdom ความรู้สึกไม่ใช่อารมณ์ลอยๆ ความรู้สึกคือระบบนำทางของร่างกาย ร่างกายรับรู้โลกด้วยความเร็ว เร็วกว่าสมองหลายเท่า เช่น แน่นหน้าอก
ใจหวิวหวิว โล่ง เบา สบาย ขยาย อบอุ่น สิ่งเหล่านี้คือข้อมูล มันไม่ใช่จุดอ่อน แต่สังคมมักสอนเราว่า อย่าใช้อารมณ์ ใช้เหตุผลสิ ผลคือ มนุษย์จำนวนมาก ปิดเสียงร่างกาย แล้วเปิดเสียงความคิดแทน เมื่อร่างกายรับรู้ว่าไม่ใช่ สมองจะพยายามหาข้ออ้างเพื่อไปต่อ เช่น อย่าคิดมาก ต้องอดทน เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้น นี่ไม่ใช่การใช้เหตุผล แต่มันคือการใช้เหตุผลเพื่อกลบการรับรู้ เหตุผลจึงไม่ควรเป็นผู้ตัดสิน แต่เหตุผลควรเป็นผู้ช่วยในการจัดระเบียบ
หลังจากร่างกายและใจได้รับรู้แล้ว ทางด้านจิตวิญญาณ awareness หรือ consciousness ในระดับจิตวิญญาณการรับรู้ คือสภาวะการรู้ ไม่ใช่คิด สภาวะการรับรู้ไม่มีภาษา ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเหตุผล แต่มันตรงและนิ่ง เมื่อคุณอยู่กับสภาวะการรับรู้ คุณไม่ต้องคิดว่าจะเชื่ออะไร คุณแค่รู้ว่าใช่ หรือรู้ว่าไม่ใช่ โดยต้องแปล นี่คือเหตุผลที่ผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จะพูดน้อย ไม่อธิบายมาก ไม่โน้มน้าว เพราะสิ่งที่พวกเขาอยู่ในนั้น ลึกกว่าภาษาที่จะอธิบาย เหตุผลเป็นเครื่องมือของตัวตน การรับรู้เป็นภาษาของจิต เมื่อเหตุผลขึ้นนำจิตจะถูกลดบทบาท เมื่อการรับรู้นำเหตุผลจะทำงานอย่างสง่างาม ไม่ล้ำเส้น ทำไมเหตุผลมาหลังการรับรู้เสมอ
เพราะเหตุผลต้องใช้ข้อมูล การรับรู้คือแหล่งข้อมูล ถ้าไม่มีการรับรู้ เหตุผลไม่มีอะไรให้คิด แต่เมื่อมนุษย์ลืมจุดนี้ เราจึงพยายามใช้เหตุผล เพื่อสร้างความจริง แทนที่จะใช้มันเพื่อเข้าใจความจริงที่ถูกรู้แล้ว ภาพเปรียบเทียบให้เห็นที่ชัด การรับรู้คือแสง เหตุผลคือเลนส์ เลนส์ช่วยโฟกัส แต่ถ้าไม่มีแสง เลนส์ก็ไม่มีความหมาย เลนส์ที่ดีไม่แย่งบทบาทของแสง มันเพียงช่วยให้เห็นชัดขึ้น เหตุผลไม่ใช่ศัตรู และเหตุผลก็ไม่ใช่ผู้นำ เมื่อเหตุผลถูกใช้เป็นเครื่องมือ ชีวิตจะชัด การตัดสินใจจะนิ่ง พลังงานจะไม่ขัดแย้ง การมีเหตุผลที่แท้จริง เริ่มจากการกล้ารับรู้ก่อนที่จะคิด ไม่ใช่คิดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับรู้
และนั่นคือจุดที่เหตุผลกลับมาอยู่ในที่ของมันอย่างสง่างามที่สุด เหนือเหตุผลคือการรับรู้ก่อนคิด การรู้โดยไม่ต้องอธิบาย และมักเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของทุกคน มนุษย์ถูกฝึกให้ใช้ชีวิตผ่านคำอธิบาย เราคิดก่อนจะเชื่อเสมอ วิเคราะห์ก่อนจะรู้สึกว่าจริง ตั้งคำถามก่อนจะไว้วางใจการรับรู้ของตัวเอง แต่ในระดับที่ลึกของการใช้ชีวิต มีสภาวะหนึ่งที่มาก่อนทุกคำถาม มาก่อนทุกความคิด และมาก่อนทุกเหตุผล สภาวะนั้นคือการรู้ก่อนคิด ไม่ใช่ความเชื่อ ไม่ใช่การสรุป ไม่ใช่การเดา แต่คือการสัมผัสตรงของความจริง ความหมายที่แท้จริงของการรู้ก่อนคิดคือ การรู้ก่อนคิดไม่ใช่การข้ามขั้นตอนของเหตุผล แต่คือการเข้าถึงต้นทางก่อนที่เหตุผลจะเริ่มทำงาน เมื่อสภาวะนี้เกิดขึ้น คุณไม่ได้คิดว่าใช่ คุณไม่ได้หวังว่าใช่ คุณไม่ได้เชื่อว่าใช่ แต่คุณรู้ และความรู้สึกนั้น มั่นคง นิ่ง ไม่ต้องรีบพิสูจน์ ไม่ต้องเร่งอธิบาย มันเหมือนการรู้ว่า ไฟร้อนโดยไม่ต้องเอานิ้วไปแตะ ความรักจริง ไม่ต้องมีหลักฐานยืนยัน สถานการณ์นี้ไม่ปลอดภัย แม้ทุกอย่างดูดี นี่คือความรู้ที่เกิดขึ้น ทั้งตัวไม่ใช่เฉพาะในหัว การรู้ก่อนคิดต่างจากความเชื่อยังไง ความเชื่อต้องการเหตุผลมาค้ำ ต้องการข้อมูลมารองรับ และสั่นคลอนง่ายเมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามา แต่การรู้ก่อนคิดคือ ไม่ต้องพึ่งโครงสร้างใด ๆ มันไม่ต้องป้องกันตัวเอง เพราะมันไม่ได้มาจากความคิด ความเชื่อพูดว่า ฉันคิดว่าสิ่งนี้จริง การรับรู้ก่อนคิดคือ ฉันรู้ และฉันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรต่อ นี่คือเหตุผลที่บางสิ่งในชีวิต คุณอธิบายไม่ได้ แต่คุณไม่เคยลังเลสงสัย การสัมผัสตรงคืออะไร การสัมผัสตรงหมายถึง การรับรู้โดยไม่ผ่านตัวกรองของภาษา ประสบการณ์เกิดขึ้นก่อน คำอธิบายเกิดทีหลัง ในสภาวะนี้แบบนี้ ร่างกายจะผ่อนคลาย ใจนิ่ง ความคิดช้าลงเอง การรับรู้ขยาย คุณไม่ได้พยายามรู้ คุณเพียงอยู่กับสิ่งที่เป็น และความรู้เกิดขึ้นเอง นี่คือสภาวะเดียวกับ ความนิ่งลึกในสมาธิ ความรู้สึกชัดในใจเวลาตัดสินใจสำคัญ ความเข้าใจบางอย่างที่มาแบบเงียบๆแต่เปลี่ยนชีวิต เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตจากการรู้ก่อนที่จะคิด
เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตจากการรับรู้ก่อนที่จะคิดจะเป็นยังไง 1. การตัดสินใจจะง่ายขึ้น คุณไม่ต้องชั่งน้ำหนักนาน ไม่ต้องคิดซ้ำไปซ้ำมา ไม่ต้องถามทุกคน คุณฟังการรับรู้ก่อน แล้วใช้เหตุผลเพียงเพื่อจัดการรายละเอียด ผลคือ การตัดสินใจเร็วขึ้น แต่ไม่หุนหัน และไม่เสียพลัง
2. ความสับสนภายในลดลงอย่างชัดเจน หลายคนทุกข์ ไม่ใช่เพราะชีวิตยาก แต่เพราะการรู้กับการคิดไม่ตรงกัน เมื่อคุณอยู่กับการรู้ก่อน ความขัดแย้งภายในจะลดลง เพราะคุณไม่ต้องฝืนตัวเอง คุณไม่ต้องโน้มน้าวใจตัวเอง ให้เชื่อในสิ่งที่ร่างกายและใจรู้ว่าไม่ใช่ 3. ความสัมพันธ์ชัดขึ้นโดยไม่ต้องวิเคราะห์คน
คุณจะรู้ว่า ใครปลอดภัย ใครดึงพลัง ใครต้องอธิบายเยอะ ใครอยู่ด้วยแล้วคุณเป็นตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้องจับผิด ไม่ต้องหาเหตุผลรองรับ เพราะร่างกายและใจรับรู้ตรงแล้ว สิ่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์เบาลงและจริงขึ้น 4. การใช้พลังงานชีวิตเปลี่ยนไป เมื่อคุณไม่ต้องใช้พลังงานไปกับ การคิดซ้ำ การสงสัยตัวเอง การแก้ตัวในใจ พลังชีวิตจะกลับมา คุณจะเหนื่อยน้อยลง แม้งานเท่าเดิม แม้ชีวิตยังเหมือนเดิม เพราะพลังไม่รั่วจากการฝืน 5. การอยู่กับปัจจุบันจะง่ายขึ้น การรู้ก่อนคิดเกิดขึ้นได้เฉพาะในปัจจุบัน
เมื่อคุณอยู่กับสภาวะนี้ คุณจะไม่จมอยู่กับอดีต และไม่วิตกกับอนาคตมากเกินไป เพราะความรู้ที่แท้ไม่เคยอยู่ในเวลา แต่มันอยู่ในขณะนี้ ทำไมสภาวะนี้จึงเปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่คิดเก่งขึ้น แต่ต้องการคนที่ฟังการรับรู้ได้ตรงขึ้น เมื่อคุณกลับมาอยู่กับการรู้ก่อนคิด เหตุผลจะกลับมาทำหน้าที่อย่างถูกต้อง ไม่ใช่นาย แต่เป็นผู้ช่วย คุณไม่ได้หยุดคิด คุณแค่หยุดให้ความคิดนำชีวิต ดังนั้น สภาวะเหนือเหตุผล ไม่ใช่สิ่งที่ลึกลับ ไม่ใช่ของพิเศษ และไม่ใช่เรื่องของคนบางกลุ่ม มันคือสภาวะดั้งเดิมของมนุษย์ ก่อนที่เราจะถูกสอนให้เชื่อความคิด มากกว่าการรับรู้ เมื่อคุณกล้ารู้ก่อนคิด
ชีวิตไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง สภาวะนี้เกิดขึ้นเมื่อใจหยุดดิ้น เมื่อการรับรู้เปิดเอง และผลต่อชีวิตประจำวัน สภาวะการรู้ที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากความพยายาม แต่มาเมื่อความพยายามหยุดลง ใจของมนุษย์ถูกฝึกให้ดิ้น ดิ้นเพื่อเข้าใจ ดิ้นเพื่อควบคุม ดิ้นเพื่อหาคำตอบที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย แต่การดิ้นนั้นเองคือสิ่งที่กวนผิวน้ำของการรับรู้ ทำให้เรามองไม่เห็นความจริงที่อยู่แล้ว
ใจที่ดิ้นทำไมจึงปิดการรับรู้ ทุกครั้งที่คุณพยายามเข้าใจบางสิ่งทันที สมองจะเร่งสร้างคำอธิบาย เหตุผลจะถูกดึงขึ้นมานำ แม้ข้อมูลยังไม่ครบ ทุกครั้งที่คุณเร่งหาคำตอบ จิตจะหด ร่างกายจะตึง
การรับรู้จะถูกบีบให้แคบลง และทุกครั้งที่คุณอธิบายตัวเอง คุณกำลังพยายามป้องกันการรับรู้ของคนอื่น แทนที่จะอยู่กับความจริงของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่มันทำให้การรับรู้ในระดับลึกๆ ไม่มีพื้นที่ได้แสดงตัว การหยุดดิ้นคืออะไรและไม่ใช่อะไร การหยุดดิ้นไม่ใช่การปล่อยปละ ไม่ใช่การไม่คิด และไม่ใช่การหนีปัญหา มันคือการหยุดแทรกแซงกระบวนการรู้ คุณไม่ต้องพยายามเข้าใจทุกอย่างในตอนนั้น คุณไม่ต้องบังคับให้ใจต้องชัด คุณไม่ต้องอธิบายให้ตัวเองหรือใครเชื่อ คุณเพียงอยู่กับสิ่งที่ยังไม่ชัด โดยไม่รีบเติมคำอธิบายลงไป และนั่นเองที่การรับรู้เริ่มทำงาน เปรียบเทียบกับน้ำใส เพราะคุณหยุดกวน เมื่อคุณกวนน้ำ แม้น้ำจะใสในตัวมันเอง แต่คุณจะไม่เห็นก้นภาชนะ
การพยายามคิด พยายามเข้าใจ พยายามแก้ ก็เหมือนการกวนน้ำนั้น แต่ทันทีที่คุณวางมือไม่ทำอะไรเพิ่ม ตะกอนจะค่อยๆนอนลง ความใสจะปรากฏเอง การรับรู้ก็เช่นกัน มันไม่ได้ต้องการแรงกระทบ มันต้องการแค่พื้นที่ เมื่อใจหยุดดิ้น ชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไปยังไง 1. การตัดสินใจนิ่งขึ้น คุณไม่รีบตอบ ไม่รีบสรุป ไม่รีบเลือกเพราะความกลัว คุณปล่อยให้การรับรู้ขึ้นมาก่อน แล้วใช้เหตุผลเพียงเพื่อจัดการรายละเอียด การตัดสินใจจึงชัดแต่ไม่เครียด 2. ความเครียดลดลงโดยไม่ต้องแก้ปัญหาเพิ่ม ความเครียดจำนวนมากมาจากการพยายามเข้าใจชีวิตในทันที
เมื่อคุณยอมให้บางอย่างยังไม่ชัด ใจจะคลาย ร่างกายจะผ่อน และหลายปัญหาจะคลี่คลายเอง โดยที่คุณแทบไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม 3. ความสัมพันธ์เบาและจริงขึ้น คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอด ไม่ต้องปกป้องภาพลักษณ์ ไม่ต้องฝืนให้คนเข้าใจ ผลคือ คนที่ควรอยู่จะอยู่ คนที่ไม่ใช่จะค่อยๆหายไป โดยไม่ต้องตัด 4. พลังชีวิตไม่รั่ว เมื่อคุณไม่ดิ้น พลังงานจะไม่สูญไปกับ การคิดซ้ำ การกังวล การอธิบาย คุณจะรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้หนักน้อยลง
แต่คุณเบาขึ้น เพราะฉะนั้นการรับรู้ที่แท้ไม่ได้ต้องการความพยายาม มันต้องการการหยุดรบกวน
เมื่อใจหยุดดิ้น ความจริงจะไม่ต้องตะโกน มันจะปรากฏเองอย่างเงียบๆ และมั่นคงกว่าคำอธิบายใด ๆ นี่ไม่ใช่ทักษะพิเศษ แต่มันคือการกลับบ้าน สู่สภาวะที่คุณเคยมี ก่อนที่โลกภายนอกจะสอนให้คุณต้องรีบเข้าใจทุกอย่าง มันไม่ใช่เรื่องลึกลับ การรับรู้ก่อนคิดคือสภาวะธรรมชาติที่มนุษย์เคยมี และยังใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สภาวะการรู้ก่อนคิด ไม่ใช่ของวิเศษ ไม่ใช่พลังพิเศษ และไม่ใช่เรื่องลี้ลับทางจิตวิญญาณ มันคือสภาวะทางธรรมชาติของการมีชีวิตอยู่ ที่มีมาก่อนภาษา
มาก่อนการศึกษา และมาก่อนโครงสร้างความคิดแบบผู้ใหญ่ เด็กเล็กรู้โดยไม่ต้องอธิบาย เด็กเล็กรู้ก่อนจะมีเหตุผล เขารู้ว่าใครปลอดภัย รู้ว่าอะไรน่ากลัว รู้ว่าเมื่อไหร่คนเข้าใกล้หรือถอยห่าง เด็กไม่ได้ถามตัวเองว่า ฉันควรรู้สึกแบบนี้ไหม เขาเพียงรับรู้และตอบสนองตรงไปตรงมา แต่เมื่อโตขึ้น เด็กถูกสอนให้ คิดดีๆก่อน อย่าคิดไปเอง อย่าใช้อารมณ์ ต้องมีเหตุผล และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่การรับรู้ถูกลดคุณค่า สัตว์ การรับรู้คือการอยู่รอด สัตว์ไม่มีเหตุผลเชิงวิเคราะห์ แต่พวกมันอยู่รอดได้ดีกว่ามนุษย์ในหลายสถานการณ์ เพราะสัตว์ไม่สงสัยการรับรู้ของตัวเอง เมื่อร่างกายรับรู้ถึงอันตราย
มันหนีทันที ไม่คิด ไม่ลังเล ไม่อธิบาย สัตว์ไม่แยกระหว่างเหตุผลกับสัญชาตญาณ เพราะการรับรู้คือชีวิต มนุษย์ยุคก่อน รู้ก่อนจะคิดเป็นภาษา ก่อนจะมีภาษา ก่อนจะมีศาสนา ก่อนจะมีทฤษฎี มนุษย์ใช้ชีวิตด้วยการฟังสภาพแวดล้อม ฟังร่างกาย ฟังจังหวะธรรมชาติ การรู้เกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่จากการวิเคราะห์อดีต หรือคาดการณ์อนาคต แต่เมื่อสังคมซับซ้อนขึ้น เหตุผลกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ และค่อยๆ กลายเป็นผู้นำแทนที่จะเป็นผู้ช่วย เราสูญเสียสภาวะนี้ได้ยังไง เราไม่ได้สูญเสียเพราะมันหายไป แต่เพราะเราไม่ถูกอนุญาตให้ใช้มัน เราเรียนรู้ว่า
ต้องอธิบายให้ได้ ต้องมีเหตุผลรองรับ ต้องคิดก่อนถึงจะรู้สึกว่าจริง ผลคือ เราเริ่มไม่เชื่อการรับรู้ของตัวเอง และให้ความสำคัญกับความคิดมากกว่า ทั้งที่ความคิดเกิดทีหลังเสมอ แล้วมันจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง 1. ฟังสัญญาณแรกก่อนคำอธิบาย ในชีวิตประจำวัน สัญญาณแรกมักจะตรงที่สุด เช่น ความแน่น ความโล่ง ความอึดอัด ก่อนที่สมองจะเริ่มหาเหตุผล คุณไม่ต้องรีบตัดสิน แค่รับรู้สัญญาณนั้นไว้ก่อน 2. ใช้เหตุผลหลังการรับรู้ไม่ใช่แทนที่มัน เมื่อรับรู้แล้ว ค่อยใช้เหตุผลจัดการรายละเอียด เช่น วางแผน ปรับวิธีสื่อสาร ตัดสินใจอย่างเป็นรูปธรรม ชีวิตจะไม่ตึงเครียดและไม่ฝืนตัวเอง
3. ลดการอธิบายตัวเองในเรื่องที่คุณรู้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจ โดยเฉพาะในสิ่งที่การรับรู้ของคุณชัด การหยุดอธิบายคือการคืนพลังให้ตัวเอง 4. อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น การรู้ก่อนที่จะคิด เกิดได้เฉพาะตอนที่คุณอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ และเดี๋ยวนี้ นั่นคือปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ตอนที่ใจวิ่งไปอดีตหรืออนาคต การอยู่กับปัจจุบันคือการเปิดพื้นที่ให้การรับรู้กลับมา เมื่อคุณอยู่เหนือเหตุผล ความนิ่งภายในที่เปลี่ยนการตัดสินใจ คำพูด และพลังงานชีวิต การอยู่เหนือเหตุผลไม่ได้หมายถึงการไม่คิด แต่หมายถึงการไม่ถูกความคิดดึงให้สั่น เมื่อการรับรู้นำชีวิต และเหตุผลทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย บางสิ่งจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
โดยที่คุณแทบไม่ต้องพยายาม การตัดสินใจจะนิ่ง ความนิ่งไม่ได้แปลว่าช้า แต่มันคือการไม่ถูกเร่งจากความกลัว เมื่อคุณอยู่เหนือเหตุผล การตัดสินใจไม่ได้มาจากความกังวลว่าจะพลาด หรือความกลัวว่าจะเสีย มันมาจากการรู้ว่าใช่ ก่อนที่สมองจะเริ่มชั่งน้ำหนัก คุณอาจใช้เวลาเงียบๆ ไม่รีบตอบ ไม่รีบสรุป แต่ทันทีที่ตัดสินใจ คุณไม่ย้อนกลับไปลังเล เพราะการตัดสินใจนั้นไม่ได้ถูกผลักมาจากความคิด แต่มาจากความชัดภายใน คำพูดจะน้อยแต่ตรง เมื่อคุณไม่ต้องพิสูจน์
ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องป้องกันตัวเอง คำพูดจะหลุดออกมาเฉพาะสิ่งที่จำเป็น คุณไม่พูดเพื่อให้คนเข้าใจคุณ คุณพูดจากความเข้าใจในตัวเอง ผลคือคำพูดสั้นลง แต่มีน้ำหนัก ไม่แข็ง ไม่อ่อน ไม่ต้องเสริมคำอธิบายซ้ำ หลายครั้งความเงียบของคุณสื่อสารได้มากกว่าประโยคยาวๆ พลังงานจะมั่นคง เมื่อคุณไม่ดิ้น ไม่ฝืน ไม่เล่นบท พลังงานจะอยู่กับตัว คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องแบกทั้งห้องไว้ ต้องแบกสถานการณ์ไว้ หรือแบกอารมณ์คนอื่นไว้
ความมั่นคงนี้ไม่ได้มาจากการควบคุม แต่มาจากการไม่ต้องหนีตัวเอง ร่างกายจะผ่อนคลาย การหายใจจะลึกขึ้น สายตาจะนิ่ง และสิ่งเหล่านี้คนอื่นสัมผัสได้ทันที คนอื่นจะรู้สึกได้แม้คุณไม่พูด มนุษย์รับรู้พลังงานก่อนจะฟังคำพูดเสมอ เมื่อคุณอยู่เหนือเหตุผล คลื่นของคุณจะไม่กระจัดกระจาย ไม่สั่น ไม่ขอการยอมรับ คนจะรู้สึกว่า อยู่ใกล้แล้วสบาย คุยแล้วไม่ต้องระวัง ไม่ต้องอธิบายเยอะ ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนพิเศษ แต่เพราะคุณไม่ขัดกับตัวเอง พลังงานที่สอดคล้องกับภายในจะสื่อสารตัวมันเอง แล้วมันนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไง 1. ก่อนตัดสินใจ ให้คุณหยุดนิ่งสักครู่ ไม่ต้องรีบคิดทันที
ฟังความรู้สึกแรกในร่างกาย แล้วค่อยใช้เหตุผลจัดการรายละเอียด 2. ระหว่างสนทนา พูดเมื่อสิ่งนั้นชัดเจน ไม่ต้องตอบทุกช่องว่าง ไม่ต้องอธิบายทุกมุม พูดจากความนิ่งแล้วหยุด 3. ในความสัมพันธ์ ไม่ฝืนคลื่นพลังงานตัวเอง ถ้าอยู่แล้วพลังงานตก คุณไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลให้ทน การถอยแบบนิ่ง ๆ คือการเคารพตัวเอง 4. ในการทำงาน ลดการเร่งเพื่อพิสูจน์ ทำจากความชัดเจน ไม่ใช่จากความกลัวว่าจะไม่พอ พลังงานจะไม่รั่ว ผลลัพธ์จะตรงกว่าเดิม การอยู่เหนือเหตุผล ไม่ทำให้คุณห่างโลก แต่มันทำให้คุณยืนอยู่ในโลกอย่างมั่นคง เมื่อภายในนิ่ง ภายนอกไม่ต้องตะโกน และนั่นคือพลังงานที่แท้จริงที่ไม่ต้องแสดง สภาวะเหนือเหตุผล ไม่ใช่การไม่ใช้สมอง แต่คือการไม่ให้สมองบังการรับรู้ของจิต สรุปหัวใจสำคัญ 3 ข้อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 1. รับรู้ก่อนคิด แล้วค่อยใช้เหตุผลตาม เมื่อเกิดสถานการณ์ใด ๆ ให้ฟังสัญญาณแรกจากร่างกายและความรู้สึกก่อนเสมอ เหตุผลมีหน้าที่จัดการรายละเอียด ไม่ใช่ตัดทอนการรับรู้ของคุณ 2. หยุดดิ้น หยุดเร่ง หยุดอธิบายเกินจำเป็น ยอมให้บางเรื่องยังไม่ชัด โดยไม่ต้องรีบหาคำตอบ การรับรู้จะเปิดเอง เมื่อใจได้พักจากความพยายาม 3. ใช้ความนิ่งเป็นเข็มทิศชีวิต ตัดสินใจจากความนิ่งภายใน ไม่ใช่จากความรู้สึกกลัวหรือแรงกดดัน เมื่อภายในมั่นคง คำพูด การกระทำ และความสัมพันธ์จะตรงและเบาขึ้นเอง หากคุณต้องการแบบฝึกหัดเพื่อเข้าถึงสภาวะเหนือเหตุผล การรับรู้ก่อนที่จะคิด ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องนั่งนาน ไม่ต้องเชื่ออะไรเพิ่ม ทักเข้าไปตามรายละเอียดที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วทางเราจะส่งข้อมูลให้กับคุณ ฟรี
สุดท้าย หากเนื้อหาในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก หากคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่ดีร่วมกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาร่วมพัฒนาตัวเองและจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ